เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทสติดตามไล่ล่ากลุ่มผู้ลักลอบขนไม้เถื่อนเป็นรถกระบะบริเวณสี่แยกแม่ขานอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ โดยคนขับได้ฝ่าไฟแดงมุ่งหน้าไปในพื้นที่จังหวัดลำพูนก่อนจะสกัดจับได้บริเวณบ้านศพทาตำบลปากบ่องอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน ตรวจสอบในรถพบมีชายสองคนอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีและอายุ สี่สิบห้า ปี จึงควบคุมตัวไปสอบสวนใน รถนะครับพบไม้ประดู่แปรรูปจำนวน หก แผ่นไม่มีเอกสารการครอบครองไม้เจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องหามาสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูธรป่าซางทั้งสองคนให้การว่ายังมีไม้แปรรูปซุกซ่อนในโกดังอีกแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่จำนวนมาก ต่อมาเจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าไปตรวจค้นโกดังบริเวณถนนเลียบคลองชลประทานบ้านสันทรายตำบลหนองแก้วอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ พบไม้ประดู่แปรรูปขนาดใหญ่รวม แปดสิบเจ็ด แผ่นซุกซ่อนอยู่ในบริเวณโกดัง นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้พบเครื่องตรวจจับโลหะซึ่งเจ้าหน้าที่ระบุว่าขบวนการไม้จะใช้เครื่องตรวจจับโลหะเพื่อตรวจจับอุปกรณ์ จี พี เอส ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ติดตามได้ โดยมีการติดตามไม้เถื่อนที่ถูกตัดทิ้งไว้ในป่าเพื่อสะกดรอยขบวนการค้าไม้เถื่อนซึ่งหากขบวนการค้าไม้เถื่อนตรวจพบอุปกรณ์ จี พี เอส ก็จะนำออกมีการขนออก จากป่าเพื่อป้องกันการสกัดของเจ้าหน้าที่ครับ